ห้า เหตุผลที่ควรเปลี่ยนจากกรงเหล็กเป็นกรงสแตนเลสค่ะ สำหรับใครที่กำลังเลี้ยงนกอยู่แล้วยังใช้กรงเหล็ก รู้ไหมคะว่าอาจจะเป็นการทำลายนกทางอ้อมได้ เพราะกรงเหล็กพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสนิม ความแข็งแรงก็ลดน้อยลง เราจึงรวบรวม ห้า เหตุผลที่ควรเปลี่ยนจากกรงเหล็กเป็นกรงสแตนเลสค่ะ หนึ่ง ระยะห่างซี่กรง กรงนกแบบเหล็กทั่วไปเนี่ยระยะห่างจะอยู่ที่ สาม เซนติเมตร ซึ่งบางทีระยะห่างอาจจะมากเกินไปทำให้นกสามารถหลุดออกไปได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกรงนกแบบสแตนเลสระยะห่างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร เพราะงั้นเรามั่นใจได้เลยว่านกจะไม่หลุดหายไปแน่นอน สอง การทำความสะอาด ตัวกรงแบบเหล็กทั่วไปจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะตัวกรงจะเชื่อมติดกัน เวลาล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยก็ต้องเช็ดให้แห้ง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะเกิดสนิมได้ ส่วนกรงแบบสแตนเลสนะคะทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เพราะตัวกรงเป็นการประกอบไม่ได้เชื่อมติดกัน เวลาล้างทำความสะอาดก็จะง่ายกว่าแบบเหล็กค่ะ สาม นกกัดแทะกรง ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าน้องมีนิสัยชอบกัดแทะกรงแบบเหล็กนะคะ นอกจากจะทำความสะอาดยากแล้ว ยังทำให้เกิดสนิมได้ เวลาน้องไปกัดแทะเนี่ยอาจจะมีเศษเหล็ก เศษสีเข้าไปในร่างกายน้องได้ค่ะกรงนกสแตนเลส เนื่องจากเป็นสแตนเลสแบบแท้ทำให้ไม่เกิดสนิม เวลาที่น้องๆไปกัดแทะนะคะ ก็จะปลอดภัยไม่อันตรายกับน้องๆ หายห่วงได้เลยค่ะ สี่ รังนอน มาดูที่การติดตั้งรังนอนค่ะ ตัวน้องเนี่ยต้องการการพักผ่อนอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่งั้นถ้าน้องพักผ่อนน้อยอาจจะมีความเครียดได้ ตัวกรงบางรุ่นนะคะ ก็อาจจะไม่ให้การติดตั้งรังนอนมา เพราะงั้นเนี่ยข้อนี้ต้องดูดีๆเลย ส่วนกรงสแตนเลสของเรานะคะ มีที่ติดตั้งรังนอนให้ประกอบง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ห้า ที่ใส่อาหาร สุดท้ายกรงนกควรมีที่ใส่อาหารและน้ำ กรงนกบางรุ่นนะคะ อาจจะไม่มีที่แขวนอาหารแบบนี้ ทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะต้องเอาไปวางกับพื้น ตัวกรงสแตนเลสของเราสามารถติดตั้งที่ใส่อาหารและน้ำได้เลย และยังถูกออกแบบมาให้สามารถเปิดช่องใส่อาหารได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า เหตุผลที่ทำไมต้องเปลี่ยนจากกรงเหล็กเป็นกรงสแตนเลส ใครใช้กรงแบบไหนอยู่ หรือกำลังมองหากรงสแตนเลส สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ Pawradiseshop ยินดีให้บริการค่ะ